ในคลิปนี้ครับผมจะมาเล่าเรื่องเมื่อโรนัลโด อาร์ ไนน์ โดนหลอกให้ไปโฆษณาลูกอมถึงประเทศจีน โอ้พระเจ้าจอร์จ มันตอดมาก
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Talk to Tone by พีระณัฐ จำปาเงิน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Talk to Tone กับผมโทนคุงพีระณัฐ จำปาเงินครับขวัญใจคนเดิมของท่าน ถามว่าใครตั้งให้ผมตั้งเองเนี่ยแหละครับ ฝากเนื้อฝากตัวกับแฟนๆ Main Stand Thailand ด้วยนะฮะ เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งใน สาม ประสาน สาม อาร์ ของทีมชาติบราซิลชุดแชมป์โลกปี สองพันสอง ซึ่งประกอบไปด้วยโรนัลโด ริวัลโด แล้วก็โรนัลดินโญ่ในยุคนั้นเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าเขาคือสุดยอดกองหน้าที่เอกอุที่สุดในยุคนั้น ในห้วงช่วงเวลานั้นเขาน่าจะเป็นดาวยิงเบอร์หนึ่งของพื้นพิภพโลกาแห่งนี้ ไม่มีใครที่จะต้านทานเขาได้ยกเว้นอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าของเขาเท่านั้น เมื่อเขาเป็นคนที่โด่งดังมีชื่อเสียงเป็นนักฟุตบอลที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นเบอร์หนึ่งแห่งยุค สินค้าโฆษณาก็อยากจะได้ตัวเขานะไปเป็น brand ambassador ไปเป็นพรีเซนเตอร์นะครับแล้วในช่วงกลางปี สองพันสาม ก็คือ หนึ่ง ปีหลังจากที่โรนัลโด อาร์ ไนน์ เนี่ยเขาพาทีมชาติบราซิลมาได้แชมป์โลกที่เอเชียก็คือฟุตบอลโลกครั้งนั้นจัดที่ประเทศเกาหลีใต้และญี่ปุ่นนะครับพอถัดมาปีเดียวในปี สองพันสาม ชาวจีนทั้งประเทศต้องตื่นตะลึงร้องไอ้ยาเมื่อมีโฆษณาลูกอมตัวหนึ่งปรากฏทางหน้าจอโทรทัศน์แล้วก็มีภาพชายที่มีลักษณะละม้ายคล้ายคลึงกับนักเตะหมายเลขหนึ่งของโลกในยุคนั้นอย่างโรนัลโด นาซาริโอหรือว่าโรนัลโด อาร์ ไนน์ หลายคนไม่อยากจะเชื่อว่าเฮ้ยระดับโรนัลโดอ้วนโรนัลโด อาร์ ไนน์ ซึ่งกำลังพีคในตอนนั้นจะมาโฆษณาลูกอมในประเทศจีนโอ้โหแต่มันเป็นจริงแล้วครับนี่คือกองหน้าที่บรรดากองหลังในยุคนั้นหวาดผวาเฮ้ยกลัวนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ลาลีกาเกาโชเซเรอาลาลีกาเขาแจ้งเกิดมากับบาร์เซโลนาในเซเรอาเขาโด่งดังกับอินเตอร์มิลานแน่นอนครับว่าโอ้โหนี่มันยอดกองหน้าแห่งยุคมันจะมาโฆษณาอะไรในประเทศจีนได้ปรากฏว่าใครจะไปเชื่อครับว่าโรนัลโดที่หลอกกองหลังมาแทบทั้งชีวิตจะมาถูกเศรษฐีนีคนหนึ่งหลอกด้วยกลอุบายง่ายๆจนแทบจะช้ำใจชนิดที่แหมมันเจ็บปวดนะครับมันชอกช้ำอยู่ในห้วงลึกของหัวใจชนิดที่เจ้าของตำแหน่งบัลลงดอร์สองสมัยนั้นเนี่ยพอนึกย้อนไปถึงเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยน่าจะยังมีกำหมัดอยู่เลยนะครับถึงผลที่ตามมามันอาจจะดูไม่ร้ายแรงนักแต่สิ่งที่โรนัลโดถูกกระทำในครั้งนั้นเนี่ยมันไม่ต่างอะไรกับที่ทำให้เขากลายเป็นตัวตลกในสายตาชาวจีนทั่วประเทศในตอนนั้นแถมสิ่งที่เขาได้รับกลับมาแทบจะสูญเปล่าแมันเกิดอะไรขึ้นกับนักฟุตบอลที่เก่งที่สุดคนหนึ่งเท่าที่โลกนี้เคยมีมา แล้วใครกันที่หลอกโรนัลโดซะหัวทิ่มหัวตำ mainstand และ Talk to Tone วันนี้นะครับจะพาท่านไปติดตามเรื่องราวนี้กันครับ ถ้าพูดถึงฟุตบอลยุคมิลเลนเนียมก็คือยุค สองพัน เนี่ยปี สองพัน เข้าสหัสวรรษใหม่เป็นต้นมานะเนี่ยนะฮะอย่างที่ผมได้เกริ่นไป คงยากที่จะหากองหน้าคนไหนมาเทียบเคียงกับโรนัลโด อาร์ ไนน์ ได้อีกแล้วโรนัลโด อาร์ ไนน์ อย่างที่บอกไปแล้วแจ้งเกิดกับบาร์เซโลนาไปโด่งดังกับอินเตอร์มิลานแล้วมาอยู่เรอัลมาดริดในยุคกาแล็กติกอสนะซึ่งมีซุปเปอร์สตาร์ดาวดังมากมายล้นทีมในตอนนั้นทำให้หลายๆคนครับอยากจะยลโฉมอยากจะเห็นการลงสนามพร้อมกันของเหล่ากาแล็กติกอสคราวนี้ถ้าคนในสเปนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติที่จะหาดูได้ไม่ยากแต่ว่าคนนอกสเปนล่ะโอ้โหใครได้ดีชมเรอัลมาดริดชุดกาแล็กติกอสหนึ่งยุคนั้นนี่ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆเป็นบุญตาเหลือเกินจนกระทั่งการเตรียมทีมในช่วง pre-season สองพันสาม มาถึงเรอัลมาดริดในยุคนั้นซึ่งมีคาร์ลอสเคยลอสอดีตมือขวาของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันก็ตะเวนอุ่นเครื่องปีนั้นพวกเขาเลือกมาที่ทวีปเอเชียประกอบไปด้วยจีนญี่ปุ่นฮ่องกงไทยที่ประเทศไทยก็มานะฮะในการมาเยือนเอเชียครั้งนั้นของเรอัลมาดริดโปรแกรมนัดแรกของพวกเขาก็คือการพบกับทีมรวมดาราลีกจีนในวันที่สองสิงหาคมปี สองพันสาม เกมนัดดังกล่าวมีผู้ชมชาวจีนรวมถึงคนต่างชาตินะครับเข้ามาดูกันในสนามเวิร์กเกอร์สเตเดียมกรุงปักกิ่งมากกว่า ห้าหมื่น คนเพื่อมาชมฝีเท้าให้เห็นกับตาว่าโรนัลโด ลิซินาดีนซีดานราอูล กอนซาเลสเดวิดเบ็คแฮมโอ้โหมีฝีเท้าฉกาจฉกรรจ์แบบไหนอย่างไรอย่างน้อยได้มาเห็นพวกเขาตัวเป็นๆเห็นกับตาสักครั้งหนึ่งในชีวิตก็ยังดีผลการแข่งขันเป็นไปตามคาดครับเรอัลมาดริดชนะไปสี่ประตูต่อศูนย์แต่ใครจะรู้ว่าหนึ่งวันก่อนที่พวกเขาจะลงเล่นก็คือหนึ่งสิงหาคมปี สองพันสาม ขณะที่นักเตะเรอัลมาดริดคนอื่นๆนะฮะเดินทางไปเยี่ยมชมพระราชวังกู้กงโรนัลโดปลีกตัวไปตามคำเชิญเพื่อพบกับเฒ่าแก่เนี้ยชาวจีนคนหนึ่งเธอชื่อว่าเจียงเฟยเจินเจียงหรือว่าเจียงเฟยเจินเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่ติดต่อเข้ามาขอให้โรนัลโดไปร่วมวงรับประทานอาหารไปเจี้ยปึ่งนะครับที่ภัตตาคารเป็นการส่วนตัวซึ่งเขาไม่รู้เลยว่านั่นคือการเดินเข้าไปสู่กับดักเต็มๆเมื่อคุณเป็นหนึ่งในนักเตะชุดกาแล็กติกอสของเรอัลมาดริดไม่ว่าคุณจะหยิบจับอะไรมันก็ล้วนแต่เป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นนะฮะโดยเฉพาะนักเตะอย่างโรนัลโดซึ่งตอนนั้นถือว่าเป็นกองหน้าเบอร์ต้นๆหรืออาจจะเป็นเบอร์หนึ่งของโลกต้องมีค่าตัวหลักล้านอย่างไม่ต้องสงสัยแต่ทว่าเจ๊เจียงหรือว่าคุณนายเจียงเฟยเจินกลับมีกลยุทธ์ที่เหนือชั้นในการเรียกตัวโรนัลโดมาทำงานให้แบบไม่ยากเย็นคำถามคือแล้วเจียงเฟยเจินนั้นเป็นใครมาจากไหน ทำไมถึงสามารถเรียกโรนัลโดมาพบปะเป็นการส่วนตัวได้มีเครดิตอะไรเราขอบอกเลยนะว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยแม้จะประกอบธุรกิจเป็นเจ้าของโรงงานลูกอมก็จริงแต่ว่าประวัติของเธอนั้นยิ่งใหญ่กว่าที่คิดเจียงเฟยเจินนั้นนะฮะเกิดที่เมืองผิงหนานมณฑลกวางซีเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก เธอเป็นลูกคนที่สองจากทั้งหมด หก คนอย่างไรก็ตามหลังจากที่คุณแม่เธอเสียชีวิตไปเมื่อตอนเธออายุ สิบสาม ปีเธอก็ต้องออกทำงานเพื่อแบ่งเบาภาระทางบ้านซึ่งในปีเดียวกันนั้นเองเธอก็ได้ตัดสินใจลาออกจากโรงเรียนเพื่อมาหางานทำอย่างจริงจังงานแรกของเธอก็คือเป็นพนักงานห่อลูกอมในโรงงานที่เมืองหลิวโจวมณฑลกวางซีด้วยความขยันและเป็นคนใฝ่รู้ของเธอประกอบกับคนที่เป็นคนเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วฮะทำให้เจียงเฟยเจินก้าวขึ้นมาเป็นรองผู้อำนวยการโรงงานตั้งแต่อายุ สิบแปด เอาเธอเก่งไหมล่ะผมยังไม่เป็นโลเป็นพายยังตีสนุกอยู่ตามโต๊ะนุกเลยดูที่สิบแปดถือเป็นรองผู้อำนวยการโรงงานผมตีนุกอยู่เลยตอนนั้นชอบพี่ต๋องแต่ความพยายามความทะเยอทะยานของเธอยังไม่หมดเท่านี้พออายุ สามสิบสาม ปีเธอขึ้นมาบริหารโรงงานอย่างเต็มตัวด้วยตำแหน่งผู้อำนวยการโรงงานและทันทีที่เธอขึ้นมาเป็นเจ้าคนนายคนอย่างแรกเลยเธอได้ปฏิวัติพนักงานโดยเน้นการแจกโบนัสเพื่อสร้างแรงจูงใจให้กับการทำงานไฟของหัวหน้างานรุ่นใหม่รายนี้เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังหลังจากนั้นเฟยเจินเดินทางไปที่ประเทศฝรั่งเศสอิตาลีเยอรมนีและญี่ปุ่นเพื่อเรียนรู้อุตสาหกรรมการผลิตลูกอมชนิดต่างๆซึ่งการไปเหล่านี้ไม่เสียเปล่าเพราะเธอได้ขยายโรงงานผลิตแยมและลูกอมช็อกโกแลตถั่วลิสงจากความรู้ที่เธอไปได้เรียนรู้มาจากการไปดูงานนะครับที่สำคัญเธอสามารถผลิตลูกอมสอดไส้ได้เป็นเจ้าแรกของจีนในช่วงสักราวปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แม้ว่าโรงงานของเธอจะก้าวขึ้นมาเป็นโรงงานผลิตลูกอมระดับหัวแถวของประเทศจีนแต่เมื่อต้นทุนการผลิตสูงขึ้นบวกกับมีของเลียนแบบออกวางจำหน่ายยอดขายของเธอจึงตกฮวบฮาบแทบจะปิดกิจการเพราะของปลอมระบาดแหมที่เมืองจีนเนี่ยนะฮะเราก็พอจะได้ยินเรื่องนี้มาบ้างนะครับดังนั้นเฟยเจินจึงงัดไม้ตายออกมาจัดการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม นะฮะเฟยเจินเนี่ยแก้เกมด้วยการพกเงินติดตัวไป เจ็ดหมื่น หยวนหรือประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทในเวลานั้นไปที่เมืองเซี่ยงไฮ้เพื่อตามหาลูกอมฉบับใหม่ next level ยิ่งกว่าที่ใครมันจะลอกเลียนแบบจะก๊อปปี้หรือจะตามทันแล้วโชคชะตาก็พาเธอไปเจอกับท่านศาสตราจารย์หวังเหยาฟาแกเป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยครูจีนตะวันออกหรือว่าหัวตงซึ่งขณะนั้นศาสตราจารย์หวังอาจารย์หวังเนี่ยกำลังพัฒนาสูตรลูกอมสำหรับรักษาโรคคอหอยอักเสบเรื้อรังอยู่พอดิบพอดีหลังจากที่ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันศาสตราจารย์หวังประทับใจในคารมคมคายไปหลงคารมเธอฮะบวกกับชื่นชมทัศนคติทำให้เขามอบสูตรนี้ให้กับเธอโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายจริงๆไอ้ของเหล่านี้มันต้องมีค่าลิขสิทธิ์แต่อาจารย์หวังให้เธอเลยดูสิฮะว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่ โอ้โหหน้าหน้าทองมากอ่ะฉันจะเสกคาถาให้อาจารย์หลงรักให้อาจารย์ให้สูตรฉันโดยไม่คิดสตังค์แล้วอาจารย์หวังก็เสียเหลี่ยมให้เจียงเฟยเจินนั่นแหละครับเจียงเฟยเจินครับก็ไปเอาสูตรของอาจารย์หวังมา นอกจากให้สูตรยังสอนให้เรียนรู้สูตรผสมของลูกอมทั้งสองไว้ในเม็ดเดียวกัน แล้วลูกอมดังกล่าวก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ในแบรนด์ที่ชื่อว่ากวางซีจินส่างจีนะครับถ้าสะกดผิดเพี้ยนไปบ้างขอประทานอภัยนะฮะสำเนียงอาจจะไม่ใช่พร้อมกับตั้งโรงงานของลูกอมสูตรนี้ขึ้นมาโดยเฉพาะเพื่อเป็นการตอบแทนศาสตราจารย์หวังเจียงเฟยเจินจึงได้พิมพ์รูปศาสตราจารย์หวังลงบนกล่องบรรจุผลิตภัณฑ์ซึ่งเป็นการให้เครดิตทางอ้อมอย่างไรก็ตามเธอเลือกพิมพ์รูปศาสตราจารย์หวังออกมาเป็นสีขาวดำทำให้ผู้บริโภคส่วนมากคิดว่าอาจารย์หวังเป็นบุคคลที่เสียชีวิตแล้วจนศาสตราจารย์อาจารย์หวังเนี่ยต้องออกมาเปิดเผยความจริงในเวลาต่อมาว่ายังไม่ตายเมื่อเธอเริ่มวางจำหน่ายลูกอมนี้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ปรากฏว่าลูกอมกวางซีจินสั่งจีขายดีเทน้ำเทท่าทำกำไรได้ถึงหกสิบล้านหยวนหรือว่าประมาณสามร้อยสิบสี่ล้านบาทในปีแรกนะฮะจากนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เจียงเฟยเจินก็ควักเงินห้าล้านหยวนหรือว่าประมาณยี่สิบหกล้านห้าแสนบาทเพื่อโฆษณาทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กลางแห่งประเทศจีนหรือว่า ซี ซี ที วี โอ้ช่องใหญ่เลยทำให้ลูกอมตัวนี้มันกลายเป็นสินค้ายอดนิยมยอดฮิตไปทั่วนะครับจนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก สามารถทำรายได้ได้ทะลุหลักหนึ่งร้อยล้านหยวนไปแบบขาดลอยเมื่อเธอกลายเป็นคนดังระดับประเทศเจียงเฟยเจินจึงกระโดดเข้าสู่สังคมใหม่ด้วยการเปิด Academy ฟุตบอลตามชื่อแบรนด์ของเธอก็คือกวางสีจิ้นส่างจีไม่รู้เหมือนกันสักรอบหรือเปล่านะครับเอาเป็นว่ามันคือแบรนด์เดียวกันนะฮะซึ่ง Academy แห่งนี้เปิดขึ้นประมาณปี สองพัน เพื่อต้อนรับกระแสฟุตบอลโลก สองพันสอง ที่จะมาถึงซึ่งจัดขึ้นในเอเชียเกาหลีใต้กับญี่ปุ่นอยู่ใกล้ๆจีนนั่นเองและพอในปี สองพันสาม ที่ทัพนักเตะเรอัล มาดริดยุคกาแล็กติกอสไปเยือนแดนมังกรก็เป็นโอกาสทองเลยฮะที่คุณนายเจียงนั้นจะฉวยโอกาสนี้เจียงเฟยเจินก็เลยไปจ้างชายชาวสเปนคนหนึ่งให้ช่วยติดต่อกับสโมสรเรอัล มาดริดว่ามีเศรษฐีชาวจีนผู้หนึ่งขอพบและรับประทานอาหารร่วมกันเป็นการส่วนตัวและจะมอบเงินให้กับโรนัลโดแบบฟรีๆแค่มากินข้าวแต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อโรนัลโดก็เชื่อเขาด้วยนะเขาไปแบบไม่ไม่ได้คิดอะไรมากเลยโดยโรนัลโดไม่รู้เลยว่านั่นเป็นการเข้าไปสู่กับดักที่จะทำให้เขาเสียฟอร์มเสียเหลี่ยมและก็เสียหน้านะครับเมื่อไปถึงคนของเจียงเฟยเจินก็รีบมาตั้งแถวรับกันโอ้โหอย่างสมเกียรติซึ่งในบริเวณนั้นก็มีแฟนคลับของโรนัลโดมาตามส่งเสียงกรี๊ดให้เจ้าตัวที่ด้านหน้าสมาคมฉางอานอีกต่างหากและเมื่อทั้งสองพบหน้ากันเจียงเฟยเจินก็ไม่รอช้ารีบดึงแขนโรนัลโดมานั่งร่วมโต๊ะทันทีแต่แทนที่จะรับประทานอาหารเจียงเฟยเจินกลับนำผลิตภัณฑ์ลูกอมของเธอก็คือกวางซีจินสั่งจีมาโชว์จนเต็มโต๊ะจากนั้นโรนัลโดก็ถูกชวนให้แต่งตัวเป็นนักฟุตบอลพร้อมกับสวมเสื้อทีม Academy ของเธอก็คือไอทีมกวางซีจินสั่งจีโดยที่บนเสื้อสกรีนว่า ยาอมแก้เจ็บคอจินสั่งจีแต่โรนัลโดเริ่มไหวตัวทันว่าเฮ้ยเขาถูกหลอกให้มาโฆษณาสินค้าหรือเปล่าแต่ถ้าว่าเจียงเฟยเจินก็ใช้วาทศิลป์ของเธอแก้ต่างไปว่าเอ้ยเสื้อตัวนี้เป็นของบริษัทและใช้สำหรับองค์กรมันเป็นเสื้อเหมือนใส่กันภายในองค์กรเท่านั้นนะฮะอยากให้ใส่หน่อยเป็นที่ระลึกหน่อยยังไม่จบเจียงเฟยเจินก็ยังเอาลูกฟุตบอลของ Adidas มาให้โรนัลโดโดยไม่รู้ว่าเขาเป็นพรีเซนเตอร์ของไนกี้ทำเอาเจ้าตัวตกใจถึงกับปฏิเสธที่จะทำตามที่เธอบอกนะฮะว่าเฮ้ยเอาลูกบอลนี่มานะเซ็นหน่อยได้ไหมลื้อเซ็นให้อัวหน่อยแต่ทุกอย่างมันกลับเข้าทางของเจียงเฟยเจินเหมือนเธอวางแผนไว้อย่างล่วงหน้ารอบคอบเมื่อมันมีพนักงานคนหนึ่งนะฮะของบริษัทเธอก็คือบริษัทไอจินสั่งจีเนี่ยพกลูกบอลเปล่าๆมาหนึ่งลูกเป็นลูกบอลที่ไม่มีแบรนด์ดังนะมามาขอลายเซ็นโรนัลโดซึ่งเรื่องเนี้ยเจ๊เจียงแกวางแผนล่วงหน้าไว้กับพนักงานแล้วจากนั้นกองหน้าชาวบราซิลก็ถือลูกบอลดังกล่าวยืนถ่ายรูปสลับกับถือกล่องลูกอมไปด้วยหลังจากนั้นโรนัลโดก็ถูกจับไปยืนบนหลังฉาก green screen และโชว์ทักษะฟุตบอลต่างๆทั้งเดาะคลึงเลี้ยงมงส่งยิงวอลเล่ครบสูตรแล้วถือกล่องลูกอมของจินสั่งจีไปด้วยนะเมื่อถ่ายวิดีโอเสร็จเจียงเฟยจินกับโรนัลโดก็มาแลกเปลี่ยนพูดคุยเรื่องฟุตบอลด้วยกันซึ่งโรนัลโดเองก็ประทับใจกับวิสัยทัศน์ในการพัฒนาระบบฟุตบอลด้วย Academy ของเจ๊เจียงหรือว่าเจียงเฟยเจินโดยเจ้าตัวถึงกับเรียกเธอว่าเป็นคุณแม่แห่งฟุตบอลเลยนะโอ้โห หลงคารมนะฮะบรรยากาศมันพาไปจากนั้นฮะโรนัลโดก็ได้ถ่ายรูปร่วมกับเจียงเฟยเจินและตัวแทนเยาวชนใน Academy ของกวางซีจินสั่งจีนะครับพร้อมกับรับเงินจากบริษัทจินสั่งจีจำนวน สามแสน เหรียญสหรัฐหรือว่าประมาณ สิบ ล้านบาทเป็นการอำลาส่งท้ายทั้งนี้กระบวนการทั้งหมดนี้ใช้เวลาเพียง สี่สิบห้า นาทีแล้วทุกคนก็แยกย้ายกันกลับไปโรนัลโดก็ได้ตังมาประมาณ สิบ ล้านบาท สามแสน เหรียญสหรัฐนะครับทุกอย่างก็ดำเนินไปตามปกติอย่างไรก็ตามในเดือนกันยายนปี สองพันสาม หรืออีกหนึ่งเดือนหลังจากที่เรอัลมาดริดมาทัวร์ประเทศจีนภาพของโรนัลโดโล้นทองคำก็ออกสู่สายตาชาวจีนทั่วประเทศผ่านโฆษณาของลูกอมตัวนี้ลูกอมกวางซีจินสั่งจีทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กลางของประเทศจีนก็คือ ซี ซี ที วี เมื่อโฆษณาถูกแพร่ภาพฉายออกไปมันกลายเป็นไวรัลไปทั่วประเทศจีนอย่างรวดเร็ววงการผู้ทำสื่อโฆษณาต่างตั้งคำถามว่าเฮ้ยคนดังระดับโลกอย่างโรนัลโดนะมันมาเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาลูกอมให้กับเจ๊กันได้ยังไงเนี่ยอีกครั้งมันยังถูกวิจารณ์จากผู้ชมว่าเป็นโฆษณาที่มันแย่และดูไม่กระตุ้นการขายเลยแถมมีบางส่วนที่คิดว่าที่เห็นนั่นเป็นหน้าคนที่เหมือนโรนัลโดมากกว่าเพราะโรนัลโดตัวจริงอะโรนัลโด อาร์ ไนน์ เขาไม่มารับงานอย่างนี้หรอกโอ้ยอย่างไรก็ตามเมื่อนักข่าวไปสัมภาษณ์เจ๊เจียงไปถามเจียงเฟยเจินว่าโฆษณาของคุณเนี่ยโรนัลโดเนี่ยโรนัลโดตัวจริงหรือเปล่าซึ่งเธอก็ยืนยันว่าเฮ้ยนี่โรนัลโดตัวจริงแต่เธอไม่ได้บอกว่าวิธีการในการนำโรนัลโดมาถ่ายโฆษณานั้นเธอทำอย่างไรแต่ท้ายที่สุดโฆษณาดังกล่าวกลับถูกโหวตภายหลังให้เป็นโฆษณายอดแย่อันดับที่สามของปี สอง องพันสาม ประจำประเทศจีนนะฮะไม่ใช่แค่โฆษณาทางทีวีเท่านั้นโอ้เจ๊เจียงแกยังแสบฮะบริษัทของเธอเนี่ยจินสั่งจีเนี่ยก็เอาภาพนิ่งของโรนัลโดที่ถ่ายวันนั้นไปประกอบสื่อโฆษณาต่างๆทั้งโปสเตอร์และเว็บไซต์แล้วกว่าที่โรนัลโด อาร์ ไนน์ จะรู้ตัวก็ปาเข้าไปปี สองพันห้า ก็คือ สอง ปีหลังจากนั้นเมื่อมีแบรนด์สินค้าจากจีนติดต่อให้เขาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วแบรนด์เหล่านี้ที่ติดต่อเข้ามาก็มาถามโรนัลโด อาร์ ไนน์ ว่าทำไมคุณถึงยอมไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับลูกอมกวางซีจินสั่งจีทำเอาโรนัลโดก็สงสัยอยู่ตั้งนานก่อนจะถูกเล่าให้ฟังว่าอุ้ยรูปคุณคลิปคุณเนี่ยมันถูกนำมาใช้ในงานโฆษณาเมื่อปี สองพันสาม ปรากฏว่าโอ้โหโรนัลโดพอรู้ก็หัวร้อนเลยครับต้องการจะฟ้องร้องบริษัทจินสั่งจีของเจ๊เจียงกระนั้นฮะผู้จัดการส่วนตัวของโรนัลโดก็แนะนำให้เขาไม่ฟ้องเพราะตามปกติผลการตัดสินคดีความของศาลจีนโอกาสที่ชาวต่างชาติจะแพ้มีโอกาสค่อนข้างสูงและต่อให้ชนะค่าตอบแทนที่ได้คืนมาก็น้อยนิดดีไม่ดีไม่คุ้มค่าทนายอีกทั้งยังจะเป็นการทำให้บริษัทคู่กรณียิ่งมีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้นแต่แล้วจุดแตกหักก็มาถึงในปี สองพันเจ็ด เมื่อโรนัลโดได้รับการติดต่อให้ไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์สินค้าจากประเทศจีนอีกครั้งซึ่งครั้งนี้ในสัญญาระบุว่าโรนัลโดต้องตัดความสัมพันธ์กับกวางซีจินสั่งจีซะก่อนดังนั้นโรนัลโดจึงตัดสินใจฟ้องบริษัทกวางซีจินสั่งจีแบบไม่ต้องลังเลแล้วทางฝ่ายโรนัลโดก็รวบรวมหลักฐานเพื่อเอาผิดโดยยกเอาค่าตัวที่แท้จริงของเขามาเป็นตัวตั้งก่อนพบว่าค่าตัวจากการเป็นพรีเซนเตอร์ของเขาเฉลี่ยตกปีละสามล้านยูโรหรือว่าประมาณหนึ่งร้อยสิบล้านบาทแต่ทว่ากวางซีจินสั่งจีนำภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวของเขาไปออกอากาศนานสี่ปีทำให้เขาสูญเสียรายได้ที่ควรจะได้รับไปมากกว่าสิบสองล้านยูโรหรือประมาณสี่ร้อยสี่สิบล้านบาทเมื่อมันกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตกองทัพสื่อจีนก็บุกไปที่บริษัทกวางซีจินสั่งจีแต่เจียงเฟยเจินก็ไหวตัวทันชิงหนีไปได้ไม่รู้ว่าใช้วิชาตัวเบาจากสำนักไหนอย่างไรก็ตามบริษัทยังอ้างว่าพวกเขากับโรนัลโดมีสัญญาร่วมกันอยู่แต่เอาออกมาเปิดเผยไม่ได้นั่นแน่ และแทนที่จะเข็ดหลาบในปีเดียวกันนั้นปี สองพันเจ็ด จินสั่งจีทำการแก้เกมอีกครั้งด้วยการไปจ้างริคาโดกาก้าเพื่อนร่วมชาติของโรนัลโดมาเป็นพรีเซนเตอร์อย่างเป็นทางการโรนัลโดรู้เรื่องนี้ไม่รอช้าไปคุยกับกาก้าเพราะตอนนั้นปี สองพันเจ็ด เนี่ยทั้งคู่ไปเล่นอยู่ที่ เอ ซี มิลานด้วยกันด้วยแล้วเตือนว่าคุณอย่าหลงกลคำเชิญของเจียงเฟยเจินนะผมโดนมาแล้วอย่างไรก็ตามคำเตือนของโรนัลโด อาร์ ไนน์ มันช้าเกินไปเพราะว่าการร่วมมือกันของกาก้ากับกวางซีจินสั่งจีนั้นมันมีการเซ็นสัญญาลงลายลักษณ์อักษรถูกต้องตามกฎหมายไปแล้วจากนั้นริคาโดกาก้าก็บินไปที่ประเทศจีนเพื่อไปถ่ายโฆษณาตัวใหม่ของลูกอมกวางซีจินสั่งจีของเจ๊เจียงโดยที่ได้รับรายได้ค่าจ้างตามสัญญาถึง สิบสี่ล้านสามแสนหยวนหรือประมาณ เจ็ดสิบหก ล้านบาทถ้าโรนัลโด อาร์ ไนน์ รู้เรื่องนี้คงจะล้มทั้งยืนแน่นอนโอ้โหตัวเองโดนหลอกไปถ่ายได้น้อยกว่านี้เยอะหลังจากที่ได้กาก้ามาเป็นพรีเซนเตอร์กิจการของลูกอมกวางซีจินสั่งจีก็ ดีวันดีคืนจนขยายกิจการไปฮ่องกง ส่วนทางกับโรนัลโด อาร์ ไนน์ สื่อจีนเนี่ยก็รายงานว่าพวกเขาได้ตกลงกันอย่างลับๆนอกศาลโดยที่ทางบริษัทกวางซีจินสั่งจียอมจ่ายเงินตามที่เจ้าตัวเรียกร้องเพื่อแลกกับการไม่ถูกฟ้องก่อนที่เรื่องราวจะปิดฉากลงไปอย่างเงียบๆอย่างไรก็ตามในปี สองพันสิบห้า ลูกอมแก้เจ็บคอกวางซีจินสั่งจีก็เติบโตขึ้นอย่างสูงทั้งในจีนฮ่องกงมาเก๊าจนทำรายได้สูงสุดเป็นประวัติการขององค์กรด้วยยอดขาย หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ล้านกล่องทำรายได้รวมสูงถึง เจ็ดร้อยเจ็ด ล้านหยวนเป็นเงินไทยประมาณ สามพันหกร้อย ล้านบาทและเมื่อก้าวถึงจุดสูงสุดแล้วบริษัทจึงได้นำรูปศาสตราจารย์หวังที่อยู่บนกล่องมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ออกไปแล้วแทนที่ด้วยรูปหน้าของเจียงเฟยเจินแทนในปี สองพันสิบห้า แต่สุดท้ายช่วงเวลาแห่งความสุขอยู่ได้ไม่นานนับตั้งแต่ปี สองพันสิบหก หุ้นของกวางซีจินสั่งจีตกลงอย่างต่อเนื่องทุกปีแถมในปี สองพันสิบเจ็ด เจียงเจียงเฟยเจินยังถูกบริษัทโฆษณาแห่งหนึ่งในจีนฟ้องฐานไม่ยอมจ่ายค่าจ้างตามสัญญาถึง ห้าสิบ ล้านหยวนหรือว่าประมาณ สองร้อยหกสิบ ล้านบาทก่อนถูกศาลเซี่ยงไฮ้ขึ้นบัญชีเป็นลูกหนี้ที่ไร้ความซื่อสัตย์พร้อมบทลงโทษห้ามเดินทางออกนอกประเทศจีนอย่างไม่มีกำหนดเท่านั้นยังไม่พอครับกวางซีจินสั่งจีเผชิญวิกฤตอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นหุ้นกำไรและยอดขายที่ตกลงทุกปีจนกราฟดิ่งมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก จนถึงปัจจุบันอย่างเช่นกำไรที่เคยทำได้ ยี่สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันสิบห้า ลดลงเหลือ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบ รวมถึงยอดขายตลอดปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาก็ทำได้ เก้าสิบเอ็ด ล้านกล่องเท่านั้นแต่สำหรับเจียงเฟยเจินการแก้เกมเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เธอทำได้อย่างชำนาญในปี สองพันยี่สิบ ทางโรงงานได้มีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มใหม่ที่ยังคงสูตรแก้เจ็บคอพร้อมสโลแกนเคลียร์คอให้โลกฟังอีกทั้งยังก้าวเข้าไปเป็นสปอนเซอร์ให้กับรายการวาไรตี้ต่างๆในประเทศจีนอีกด้วยแต่แล้วตอนจบมันก็เดินทางมาถึงครับเมื่อลูกอมที่เป็นสินค้าชูโรงขึ้นราคาจากกล่องละห้าหยวนหรือว่ายี่สิบหกบาทซึ่งเป็นราคาที่ขายมาเนิ่นนานขึ้นราคามาเป็น หกจุดสี่ หยวนหรือ สามสิบสาม บาทต่อหนึ่งกล่องในปี สองพันยี่สิบ นะโดยที่ยังบรรจุกล่องละสองแผงแผงละหกเม็ดตามเดิมทำเอายอดขายนั้นตกลงเป็นประวัติการของบริษัทนะก็คือ เก้าสิบเอ็ด ล้านกล่องอย่างที่เรียนไปปัจจุบันฮะลูกอมกวางซีจินสั่งจีถอนการผลิตและจำหน่ายในฮ่องกงรวมถึงมาเก๊าไปแล้วเนื่องจากบริษัทขาดทุนมหาศาลอย่างไรก็ตามในจีนแผ่นดินใหญ่มันยังคงวางขายตามปกติแต่ไม่มีรายงานเพิ่มเติมเกี่ยวกับบริษัทกวางซีจินสั่งจีอีกเลยนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมาหายไปจากหน้าสื่อส่วนโรนัลโดแม้ว่าจะถูกคุณนายเจียงเฟยเจินหลอกจนหัวทิ่มแถมได้ค่าตัวจากการถูกหลอกไปโฆษณาไม่กี่บาทแต่ถ้าเขาได้รับรู้เรื่องราวของลูกอมกวางซีจินสั่งจีในทุกวันนี้ไม่แน่ว่าเขากำลังอาจจะยิ้มมุมปากอยู่ก็ได้ หัวเราะที่หลังอาจจะดังกว่าอะไรแบบนั้นครับ และนี่ก็คือเรื่องราวที่เอามาเล่าสู่กันฟังกับ Talk to Tone วันนี้ เรื่องของโรนัลโด อาร์ ไนน์ แข้งดังระดับโลกที่โดนหลอกไปโฆษณาลูกอมถึงประเทศจีน ก่อนจะลากันไปใน อี พี นี้ฝากไว้หน่อยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ขอความเมตตากรุณาเห็นใจกด Subscribe ให้ด้วย ถ้าใครกด Subscribe แล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ